โอเคนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับMC Ultimate C เหมือนเดิมนะครับผมโอเค วันนี้ถามว่าทำไมมาอยู่หน้านี้นะครับ ก็จะมาโปรโมทให้ดูครับว่าระบบการเติมเงินอัตโนมัติของเรานะมาแล้วนะครับผมนี่จะทำให้ดูว่าใช้ยังไงนะครับ เข้านี่ก่อนเลย พิมพ์เลยมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะนี่103 เข้าไป มันก็จะเขียนนะครับ MC Ultimate th เอ้ยขีด th นะครับมาถึงก็เข้าสู่ระบบไปเลย นี่ชื่อในเกมก็ชื่อตัวละครที่ใช้ในเกมครับ password ก็ password ที่ตั้งไว้ตอน register server มีอันเดียว เข้าสู่ระบบเลย นี่ก็จะขึ้นอย่างนี้สำเร็จ เย่เข้ามานะครับ อันนี้ของผมเป็นผู้ดูแลระบบเนาะก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับนะโอเค ก็โอเค ไปดูกันเลยดีกว่า เติมเงินนะครับ ต้องเติมเงินคลิกคลิกตรงนี้ก็ได้นะฮะโอเคนะครับ เติมเงินตอนนี้ยังไม่คูณนะครับ เดี๋ยวจะมีคูณช่วงเทศกาลเนาะเพราะว่าตอนนี้กำลังทดสอบระบบอยู่นะครับผม โอเค Facebook นะครับ ไปกดไลค์กันเลย นี่นะครับ เข้ามากดไลค์ด้วยนะฮะ โอเค ครับเติมเงินนะครับ คลิกนะ ต้องล็อกอินนะครับ ต้องล็อกอินอยู่ในเกมก่อนนะครับ เข้าเกมก่อนการเติมเงินและซื้อของอ่ะ คือต้องอยู่ในเกมอ่ะ ก่อนการเติมเงินและการซื้อของทุกครั้ง ไปดูกันเลยดีกว่า นี่ โอเคไปดูข้อมูลกันเลยดีกว่านะครับ นี่ตรงนี้เปลี่ยนรหัสผ่านก็ได้นะ เปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้นะครับผม นี่ผมมีอยู่50 point พอเติมไป50นะครับ เมื่อกี้ทดลองดูนะโอเค มาดูเลยดีกว่า ไปร้านค้าเลยครับ นี่ถามว่าดูซื้ออะไรได้บ้าง ก็ซื้อทุกอย่างแหละเนาะครับ โอเค ไอซื้อของเนี่ยจะไม่ซื้อให้ดูนะ แต่เวลาจะเข้านี่ดูนะครับ นี่กรุณาเอาอะไรเซิร์ฟก่อนสั่งซื้อไอเทมเห็นปะนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าลืม โอเค ไปดูกัน มาเติมเงินใช่ไหมนี่เลยมาอย่างนี้ คลิกใส่ไป อีเมลก็ใส่ไปเถอะครับ ใส่อีเมลที่สามารถติดต่อได้นะฮะ ไม่งั้นผมติดต่อกลับไม่ได้ไม่รู้นะ นี่นะครับพอยตอนนี้เป็น50ใช่ไหม นี่กดเลยยืนยันคลิก อย่าแล้วก็รอครับ รอให้มันเสร็จ ว่างรอแล้วก็ไปชมนกชมไม้กันนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะใกล้เสร็จแล้วนี่ดูกิ๊ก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 ตุ้มนี่เสร็จแล้วนะครับ ก็มันก็จะไปขึ้นหน้านี้ ก็ต้องให้มันขึ้นหน้านี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยปิดปิดไปโอเค ก็ไปดูกันผิดอันนี้ปิดไปโอเค เข้าไปดูข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนี่เห็นไหมการเติมเงินจะเป็น100แล้วมานะครับผมเมื่อกี้เป็น50อยู่ นะก็สามารถมาซื้อของกันได้นะครับของเดี๋ยวจะอัปเดตให้เนาะเพราะว่าอันนี้ขายแค่ยศนะครับแต่มันถาวรทุกอันนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านี่บินได้ซ่อมของได้ทุกอย่าง นะครับ สถานะระบบก็ออนไลน์นะ โอเคเพิ่มข่าวสารก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดูคำสั่งนะครับไปดูตรงคำสั่งอันนี้คือคำสั่งนี้อย่าเพิ่งไปกดนะครับ คือจริงๆมันไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ มันระบบเขาทำมาให้นะครับ จริงๆก็ ไว้เดี๋ยวผมต้องมาตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะฮะ นะก็ต้องมาตั้งค่าอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อ อันนี้ก็เป็นไอ้ข้างบนอันนี้นะครับตรงโซนนี้ใช้ได้หมดเลยนะฮะ ยกเว้นอันนี้นะ อันนี้ไม่น่าจะใช้ได้นะครับผม โอเคนะ slash file นี่อันนี้สำหรับ VIP อันนี้ทุกยศในเซิร์ฟผมก็ทำได้หมดนะครับยกเว้นยศแรกสุดอะ member ทำไม่ได้ อันนี้ก็ ทุกยศยกเว้น member เหมือนกัน นะครับไว้เดี๋ยว แนะนำอีกทีแล้วกันเนาะโอเคนะครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวขออีกแป๊บนึง <laughs> ระบบนี้นะครับก็ของจากคุณเนี่ยครับ คุณนี่ PAP ชื่ออะไรก็ไม่รู้พัดพลอะไรนี่แหละครับนะโอเคนะครับก็ขอบคุณด้วยนะฮะซึ่งเป็นระบบที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดี